せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่57หลังจากชั่งใจและทิ้งวิธีการติดต่อที่กำหนดขึ้นเป็นพิเศษเอาไว้แล้ว จึงลุกขึ้นและหันหลังเดินจากไปทันที เจ้าจิ่งมิได้วิตกว่าอีกฝ่ายจะพลิกลิ้นกลับคำแต่อย่างใด เพราะก่อนอีกฝ่ายจะจากไป เขาได้ใช้วิธีการอันต่ำช้าอย่างยิ่งมาเตือนอีกฝ่าย หากกล้าเล่นลูกไม้กับเขา เขาก็ไม่ถือสาที่จะลงดาบกับลู่จ้านเจ้าคนโชคร้ายนั่น หลายวันต่อมา เจ้าจิ่งไม่ได้รีบร้อน เรียกไปลั่วเจิงที่ใช้ชื่อปลอมว่าเฮ่อเทียนไปเข้ามาในค่ายแต่อย่างใด ในฐานะที่เป็นแม่ทัพใหญ่ แต่ละวันจึงมีภารกิจกองทัพมากมาย จนเขาแทบไม่มีเวลาให้หายใจ หลังออกจากค่ายทหารมา ไปลั่วเจิงก็ยุ่งอยู่กับเรื่องต่างๆ ในเมื่อตอนนี้นางเปิดเผยตัวตนต่อหน้าเจ้าจิ่งแล้ว ก็ต้องกำชับหมิงเย่กับจูเหลียนให้ดี ว่าพยายามอย่าถูกใครจับจุดอ่อนได้อีก นางไม่ลืมหรอกว่าเมื่อครั้งองค์ชายเจ้าจิงเสด็จมาถึงจวนโหด้วยพระองค์เอง เคยพบหมิงเย่กับจูเหลียนสาวใช้ทั้งสองคนแล้ว ต่อให้เวลาผ่านไปถึง5 ปีเต็ม ขอเพียงเจ้าจิ่งตั้งใจ ต้องค้นพบเบาะแสจากผู้ติดตามสองคนนี้ของนางได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้นางยังอาศัยความทรงจำในชาติที่แล้ว อดหลับอดนอน วาดภาพอาวุธที่นางตั้งใจแก้ไขให้ดีขึ้นออกมาด้วย พร้อมทั้งเรียบเรียงข้อมูลของม่อเทียนเฉิง แม่ทัพแคว้นศัตรูออกมาเป็นรูปธรรม ดังที่พูดกันว่า รู้เขารู้เรา รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง ศึกในครั้งต่อไป แคว้นต้าฉีต้องชนะเท่านั้น พ่ายแพ้มิได้เป็นอันขาด4 วันต่อมา เจ้าจิ่งใช้เหตุผลที่ว่าอีก3 วันจะยกทัพไปโจมตีม่อเทียนเฉิง เรียกไปลั่วเจิงมาที่ค่ายทหารของเขาเพื่อหารือเรื่องกลยุทธ์ เมื่อเข้ามาถึงไปลั่วเจิงก็นำสิ่งที่นางตั้งใจเรียบเรียงออกมาในช่วงหลายวันนี้ยื่นให้เจ้าจิง อีกฝ่ายรับสิ่งของที่นางยื่นให้ด้วยดวงตาเปี่ยมความสงสัยมาอ่านดู ไม่นานเท่าใดใบหน้าของเขาก็ฉายแววคาดไม่ถึงออกมาให้เห็นรางๆ ของพวกนี้แท้จริงแล้วเจ้าคิดออกมาได้อย่างไรกัน เจ้าจิงตื่นตาตื่นใจ ต่อภาพร่างแก้ไขอาวุธอันวิจิตรพิสดารภาพแล้วภาพเล่าจนดวงตาเป็นประกายตลอดเวลาถึงแม้อำนาจและกองทัพของแคว้นต้าฉีจะแข็งแกร่งเกรียงไกรแต่ในด้านการสร้างอาวุธกับการป้องกันทางทหารกลับล้าหลังกว่าตงอูและเป่ยเย่มากมายนัก ข้าศึกษาการทำศึกครั้งที่แล้วอย่างละเอียดสาเหตุที่ต้าฉีต้องสูญเสียทหารไป 3,000 นาย 1เป็นเพราะไม่ถนัดการทำศึกทางน้ำ 2เป็นเพราะการป้องกันและเฝ้าระวังของกองทัพค่อนข้างหละหลวมอยู่บ้างไปลั่วเจิงมีประสบการณ์ทำศึกมา10 กว่าปีจึงมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการประดิษฐ์อาวุธ กับชุดเกราะมากทีเดียวดังเช่นลูกธนูที่มือถูกยิงออกมาวัสดุที่ไม่เหมือนกันความใกล้ไกลของระยะการยิงก็มิได้เท่ากันไปเสียทั้งหมด ลูกธนูบางชนิดเหมาะที่จะใช้โจมตีระยะไกลลูกธนูบางชนิดเหมาะที่จะใช้โจมตีระยะใกล้ยังมีชุดเกราะที่ทหารสวมชุดเกราะที่กองทัพแคว้นต้าฉีแจกจ่ายให้ทหารสวมในตอนนี้เน้นที่ความหนาเป็นหลักเช่นนี้แล้วยามที่เหล่าทหารฆ่าฟันศัตรูในสนามรบน้ำหนักของชุดเกราะที่มากเกินไปจะลดทอนความเร็วในการเคลื่อนไหวยามประจันหน้ากับศัตรูในศึกครั้งก่อนสูญเสียทหาร 3,000 นายไปอย่างรวดเร็วสาเหตุหลักคือระหว่างการต่อสู้ทางน้ำทหารที่สวมชุดเกราะหนาหนักเหล่านั้นต้องเหน็ดเหนื่อยเกินไปกับการแบกชุดเกราะจนฉุดรั้งโอกาสรอดชีวิตของพวกเขาไว้ไปลั่วเจิงใช้ประโยชน์จากความทรงจำในชาติที่แล้วเปลี่ยนวัสดุในการทำชุดเกราะจากสำริดเป็นหนังวัวบางนุ่มอย่างชาญฉลาดแม้ว่าระดับการป้องกันของเกราะหนังวัวไม่อาจเทียบได้กับชุดเกราะสำริดแต่ขอเพียงปกป้องจุดที่อันตรายถึงชีวิตอย่างเหมาะสมจุดอื่นก็ใช้วัตถุดิบเป็นหนังวัวหนา ยามใช้งานบรรดาทหารก็จะมีความว่องไวเพิ่มมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวเจ้าจึงตื่นตาตื่นใจกับภาพร่างแผ่นแล้วแผ่นเล่าตรงหน้าจนตาลายไปหมดถึงแม้เขาจะรู้มานานแล้วว่าทหารใต้บังคับบัญชาของเขายังไม่มีความพร้อมด้านการเลือกใช้อาวุธและชุดเกราะอย่างแท้จริงก็ตามแต่สภาพแวดล้อมมีข้อจำกัดถึงแม้เขาอยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เช่นนี้ยิ่งนักแต่จนปัญญาที่จะคิดวิธีออกมาได้ในระยะเวลาอันสั้นทว่าภาพร่างที่เฮ่อเทียนไปออกแบบให้เขาชุดนี้ทำให้ความปรารถนาในใจของเขาเป็นจริงมีอาวุธและการป้องกันที่แก้ไขให้ดีขึ้นแล้วหมายโจมตีทัพศัตรูให้ล่าถอยในเร็ววันจึงมิใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป ภาพร่างเหล่านี้แม้จะวาดได้งดงามสมบูรณ์ แต่หากทำขึ้นมาจริง กลับมีความยากไม่น้อย จากเซิ่งสุยถึงเมืองหลวง ใช้เวลาเดินเท้าเร็วที่สุด4 วัน ต่อให้ส่งภาพร่างนี้กลับไปทันที แต่กว่าจะหาช่าง รวบรวมวัตถุดิบ ไปจนถึงกระทั่งการทำเป็นชิ้นจนสำเร็จ หากไม่มีเวลาสัก1 หรือ 2 เดือน เกรงว่าคงสำเร็จได้ยาก
ไปลั่วเจิงหัวเราะทีหนึ่งกล่าวว่า หากอยู่ไกลจากแหล่งน้ำก็คงแก้ความกระหายที่เกิดขึ้นในทันทีมิได้ทว่าในค่ายทหารของแม่ทัพเจ้ามีผู้ที่พร้อมจะแก้ไขปัญหายากเทียมฟ้านี้อยู่แล้ว
จริงหรือ
เจ้าจิ่งเอ่ยด้วยความสนใจ
รีบพูดมา
ไปลั่วเจิงแซงนับนิ้วให้ดูลึกลับพิศวงกล่าวหน้าตาจริงจังว่า เมื่อคืนข้าตรวจดูปรากฏการณ์ดวงดาวยามราตรีพบว่าในค่ายทหารของแม่ทัพเจ้ามีทหารผู้หนึ่งเป็นดาวอู่ฉุยลงมาจุติคนผู้นี้เชี่ยวชาญการสร้างอาวุธชนิดต่างๆขอเพียงท่านแม่ทัพค้นหาคนผู้นี้พบภารกิจแก้ไขอาวุธและชุดเกราะป้องกันเขาต้องทำได้สำเร็จแน่นอน ส่วนปัญหาด้านวัสดุยิ่งแก้ไขง่ายได้เซิ่งสุยมีชาวนาไม่น้อยที่เลี้ยงสัตว์เพื่อดำรงชีพขอเพียงท่านแม่ทัพยอมทุ่มเงินซื้อวัวกับแพะมาเป็นจำนวนมากนอกจากแก้ไขเรื่องอาหารการกินของบรรดาทหารในค่ายให้ดีขึ้นแล้วปัญหาด้านชุดเกราะที่ใช้ป้องกันตัวก็จะได้รับการสะสางไปพร้อมกัน
ดาวอู่ฉุยที่เจ้าเพิ่งกล่าวถึงผู้นั้นตอนนี้อยู่ที่ใด
ไปลั่วเจิงหรี่ตาแซงทำท่าคล้ายกำลังทำนายอยู่พักหนึ่งจากนั้นกล่าวว่าคนผู้นี้น่าจะมีอายุราว 23-24 ปีสูงราว7 เชียคิ้วหนาตาโตตรงคางมีไฝสีดำเม็ดหนึ่ง น่าจะแซ่เฉิงครั้นลู่จ้านที่ยืนอยู่หน้ากระโจมคอยดูต้นทางให้คนทั้งสองได้ยินดังนี้ก็อดพูดแทรกขึ้นมามิได้ว่า
ได้ยินคุณชายเฮ่อกล่าวเช่นนี้ข้าน้อยพลันนึกถึงคนผู้หนึ่ง
เจ้าจิ่งปลายตามองเขา
เจ้าคิดถึงใคร เฉิงผินเหอเขาคือฟู่ถงลิงผู้หนึ่งของกองทัพที่สองเมื่อ 2-3 เดือนก่อนข้าน้อยได้ร่วมดื่มสุรากับเขาคลับคล้ายได้ยินเขาแสดงความเห็นเรื่องอาวุธทหารออกมา
ไปลั่วเจิงเบิกบานใจยิ่งเฉิงผินเหอที่ลู่จ้านกล่าวถึงผู้นี้ก็คือหนึ่งในคนที่นางต้องการแนะนำให้เจ้าจิ่งนั่นเองอย่าถือโทษนางที่ใช้วิธีการอันลึกลับเช่นนี้มาหลอกเจ้าจิ่งเลยเพราะตอนนี้นางจำเป็นต้องสวมบทบาทผู้วิเศษแห่งยุทธภพใช้การทำนายลิขิตฟ้า มาเป็นข้ออ้างคลายความหวาดระแวงที่เจ้าจิ่งมีต่อนางให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นางรู้ดีว่าเจ้าจิ่งมิได้หลอกง่ายเหมือนลู่จ้านที่นางพูดจาส่งเดชแค่ไม่กี่ประโยคก็เลิกระแวงนางแล้ว ในเมื่อนางไม่อยากเปิดเผยฐานะที่แท้จริงของตนเองให้ผู้อื่นรับรู้ จึงใช้วิธีการหลอกลวงเช่นนี้มาแลกกับความไว้ใจที่เจ้าจิ่งมีให้นาง ในเมื่อค่ายทหารของพวกเรามีคนเช่นนี้แล้ว ลู่จ้าน เรื่องนี้ข้ามอบให้เจ้าจัดการ ลู่จ้านที่รับคำสั่งไม่ยอมเสียเวลาแม้เพียงชั่วขณะเดียว รับภาพร่างแล้วรีบหันหลังวิ่งออกไปทำงานทันที หลังจากเรื่องนี้ผ่านไป เจ้าจิ่งรู้สึกสนใจในตัวเฮ่อเทียนไป ผู้มีรูปโฉมอัปลักษณ์อีกทั้งเปี่ยมไปด้วยความลึกลับตรงหน้าผู้นี้เพิ่มมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว แม้ว่าใบหน้าของอีกฝ่ายจะอัปลักษณ์เสียจนไม่ชวนให้คนชอบสักเท่าใด แต่คนผู้นี้กลับฉลาดปราดเปรื่อง เล่ห์เหลี่ยมล้ำลึก กิริยาวาจายังแผ่กลิ่นอายประเภทเดียวกันออกมา แม้เจ้าจิ่งจะสงสัยมากเพียงใด แต่ก็ยังบังเกิดความรู้สึกพึ่งพิงระคนไว้เนื้อเชื่อใจต่อคนผู้นี้อย่างน่าประหลาด เจ้าบอกว่าม่อเทียนเฉิงมีสายเลือดราชวงศ์ตงอูไหลเวียนอยู่ในกายหรือ ข่าวนี้ทำให้เจ้าจิงตกใจอย่างแท้จริง สำหรับเจ้าจิงม่อเทียนเฉิงคือคู่ปรับเก่าในสนามรบของเขา คนผู้นี้อายุราว 27-28 ปี เกิดมามีหน้าตาป่าเถื่อน ท่าทีดูซื่อๆ คล้ายคนตรงไปตรงมา แต่เล่ห์เหลี่ยมของเขากลับลึกล้ำเสียจนทำให้ผู้คนรับมิได้อยู่บ้าง มิเช่นนั้น องค์ชายเก้าเจ้าจริง ผู้ขึ้นชื่อลือชา เรื่องเจ้าเล่ห์ปราดเปรื่องมาแต่ไหนแต่ไร ย่อมไม่มีทางพลาดท่าเสียทีม่อเทียนเฉิง ครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นนี้แน่นอน จากที่สายลับไปสืบมา ได้ทราบว่าม่อเทียนเฉิงมีชาติกำเนิดต่ำต้อย อายุ9 ขวบเป็นทหาร อายุ18 ปีเริ่มโด่งดัง เป็นแม่ทัพหนุ่มผู้หนึ่งที่นับว่ามีชื่อเสียงของตงอู เขาเคยนำทัพสู้ศึกหลายครั้ง ชื่อเสียงขจรขจายไปอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ตอนที่ยังมีอายุเพียง10 กว่าปี กษัตริย์ตงอูทรงไว้วางพระทัยเขาอย่างยิ่ง อายุ20 ต้นๆ ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการสามเหล่าทัพ อนาคตก้าวไกลไม่อาจประมาณ ครั้งนี้ตงอูกับเป่ยเย่ร่วมมือกันหมายกำจัดต้าฉี กษัตริย์ตงอูทรงส่งม่อเทียนเฉิงที่ทรงไว้วางพระทัยมากที่สุดมารับตำแหน่งจอมทัพผู้คุมสามเหล่าทัพ โดยมุ่งหวังว่าต้องชนะอย่างแน่นอน นึกไม่ถึงว่าม่อเทียนเฉิงที่มีชาติกำเนิดต่ำต้อยผู้นี้ กลับเป็นเลือดหยดหนึ่งของกษัตริย์ตงอูที่ระหกระเหินอยู่ในโลกภายนอกเสียได้ ไปลั่วเจิงสัพยอกว่า เห็นได้ชัดว่าสายสืบที่ท่านส่งออกไปสืบข่าวทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอทว่าดีร้ายอย่างไร ความลับนี้ก็เป็นความลับของราชวงศ์ตงอู การที่สายสืบสืบไม่พบในทันทีจึงเป็นเรื่องธรรมดา ที่ข้าอยากบอกคือ เหตุที่ม่อเทียนเฉิงนำทัพตงอู30 หมื่นมาเป็นพันธมิตรกับเป่ยเย่เพื่อโจมตีแคว้นต้าฉีของพวกเราเป็นเพียงเป้าหมายหนึ่งเท่านั้น ส่วนเป้าหมายที่แท้จริงคือ เขาคิดจะใช้ศึกครั้งนี้ทำให้ตัวเองมีคุณสมบัติได้สืบบัลลังก์แคว้นตงอู ข้อดีของการเกิดใหม่ก็คือ สามารถใช้กลโกงได้อย่างเต็มที่ด้วยความทรงจำในชาติที่แล้ว ส่วนความลับของม่อเทียนเฉิง หลังจากที่ไปลั่วเจิงเอาชนะอีกฝ่ายได้ในตอนนั้น ถึงได้ทราบเรื่องนี้จากปากของผู้อื่นมาโดยบังเอิญ ม่อเทียนเฉิงคือบุตรชายของกษัตริย์ตงอูกับหญิงชาวบ้านผู้หนึ่ง เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จไปทั่วแว่นแคว้น เพื่อสำรวจความเป็นอยู่ของราษฎร โดยปกปิดฐานะที่แท้จริงเอาไว้ ในฐานะที่เป็นผู้ครองบัลลังก์เดิมทีกษัตริย์ตงอูสามารถพาสตรีนางนี้เข้าวังหลังอยู่เคียงข้างพระวรกายตลอดไปได้ น่าเสียดายที่มารดาของม่อเทียนเฉิงเป็นสตรีนิสัยเด็ดเดี่ยว ครั้นได้ทราบว่าบุรุษที่มีความสัมพันธ์กับตนคือโอรสสวรรค์ นางไม่เพียงไม่ยินดีที่ฮ่องเต้เสด็จมาหานางถึงที่ ตรงกันข้ามกลับกลัดกุ้มระทมทุกข์น้ำตาไหลอาบแก้มทั้งวันคืน เพราะสตรีนางนี้ไม่ต้องการมีสามีร่วมกับหญิงอื่น ยิ่งไปกว่านั้น สามีผู้นี้ยังเป็นสามีแห่งใต้หล้า ผู้มี3ตำหนัก6เรือน นางสนม72นาง กษัตริย์ตงอูทรงเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ยอมรับไมตรีของพระองค์เช่นนี้ ความรู้สึกที่ทรงมีต่อมารดาของม่อเทียนเฉิงจึงค่อยๆจืดจางลง เพียงไม่กี่วันก็เสด็จกลับวังใช้ชีวิตอย่างอิสระสำราญพระทัยของพระองค์ต่อไป หลายปีให้หลังม่อเทียนเฉิงที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ทราบโดยบังเอิญว่าบิดาที่แท้จริงของตนคือโอรสสวรรค์แห่งตงอู ขณะนั้นเขาเป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงในกองทัพแล้ว อีกทั้งมีความปรารถนาในอำนาจลาภยศอย่างมิอาจหาใดเปรียบ กอบกับบรรดาโอรสของโอรสสวรรค์ตงอูล้วนใช้งานไม่ได้ นานวันเข้าม่อเทียนเฉิงจึงบังเกิดความละโมบอันน่ากลัว คิดต่อสู้ช่วงชิงตำแหน่งนั้นมาเป็นของตน ด้วยความบังเอิญกษัตริย์ตงอู่ได้ทราบว่า ม่อเทียนเฉิงที่สร้างคุณงามความดีด้านการศึกอย่างต่อเนื่องหลายครั้งหลายคราเป็นโอรสที่พระองค์ทรงปล่อยให้ระหกระเหินอยู่ในโลกภายนอกข่าวนี้พลันทำให้พระองค์ทรงโสมนัสระคนวิตกกังวลเรื่องที่ทรงโสมนัสคือบุตรชายผู้อยู่ท่ามกลางชาวบ้านธรรมดามีลักษณะของผู้เป็นแม่ทัพใหญ่อย่างแท้จริงเป็นบุคคลที่สามารถใช้งานได้ซึ่งพบเห็นได้ไม่มากนักเรื่องที่ทรงวิตกคือพระองค์ทรงแต่งตั้งองค์รัชทายาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกทั้งอำนาจของตระกูลฝั่งมารดาขององค์รัชทายาทก็ใหญ่โตไม่ธรรมดาเมื่อเป่ยเย่ถูกแคว้นต้าฉีโจมตีจนไร้กำลังตอบโต้อีกทั้งมาขอความช่วยเหลือจากตงอูกษัตริย์ตงอูก็แอบตัดสินพระทัยว่าหากม่อเทียนเฉิงนำทัพโจมตีแคว้นต้าฉีแย่งชิงดินแดนสร้างคุณงามความดีด้านการศึกได้สำเร็จตำแหน่งฮ่องเต้องค์ถัดไปของตงอูก็จะส่งมอบถึงมือของม่อเทียนเฉิงได้อย่างเหมาะสมดังนั้นสำหรับม่อเทียนเฉิงแล้วการโจมตีแคว้นต้าฉีครั้งนี้มิใช่เพราะตงอูกับเป่ยเย่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเขาเพียงแต่คิดจะใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งระหว่างเป่ยเย่กับแคว้นต้าฉีทำให้ตนเองสามารถใช้มันเป็นข้ออ้างที่จะได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเท่านั้นครั้นได้ฟังคำอธิบายเหล่านี้แล้วในที่สุดเจ้าจิงก็เข้าใจเพราะอะไรม่อเทียนเฉิงถึงได้อยากพิสูจน์ความสามารถของตนในสนามรบอย่างอดรนทนไม่ไหวเช่นนี้ ที่แท้คุณงามความดีคือเรื่องเล็กช่วงชิงบัลลังก์คือเรื่องใหญ่ แม้กล่าวเช่นนี้พวกเราก็มิอาจปฏิเสธได้ว่าม่อเทียนเฉิงคือยอดแม่ทัพซึ่งหาได้ยากยิ่งในใต้หล้านี้กลศึกกับความสามารถบางอย่างของเขาทำให้ผู้พบเห็นบังเกิดความครั่นคร้ามจากใจจริง เจ้าจิ่งเป็นผู้พิจารณาเรื่องราวตามความเป็นจริงมาแต่ไหนแต่ไรต่อให้อีกฝ่ายเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของเขาแต่ยามที่ควรชื่นชมเขาก็จะชื่นชมอย่างจริงใจไปลั่วเจิงกล่าวว่า มนุษย์ทุกคนย่อมมีจุดอ่อนข้าไม่ปฏิเสธว่าม่อเทียนเฉิงมีพรสวรรค์น่าตื่นตะลึงในด้านกลศึกทว่านางยิ้มชั่วร้ายทีหนึ่งขอเพียงท่านลองสืบอย่างจริงจังจะพบว่าม่อเทียนเฉิงผู้นี้ระแวงยิ่งนักกระทั่งคนสนิทที่เขาตั้งใจอบรมเลี้ยงดูมากับมือเขายังเชื่อเพียง3ส่วนเฝ้าระวังถึง7ส่วนฟังถึงตรงนี้เจ้าจิ่งเงยหน้าขึ้นทันที เจ้ากำลังจะบอกว่าพวกเราสามารถใช้จุดอ่อนที่เขาช่างระแวงหาเรื่องยุแยงเขาอย่างลับๆใช่หรือไม่
ไปลั่วเจิงชื่นชมเขาที่มีปฏิกิริยาตอบสนองรวดเร็วเช่นนี้อย่างยิ่ง เจ้าจิ่งช่างมีพรสวรรค์ในการทำสงครามที่ทำให้คนไม่อาจคาดเดาได้อย่างแท้จริง ขอเพียงนางชี้แนะสักเล็กน้อย เขาก็จะเข้าใจและแตกประเด็นออกมามากมาย ได้บทสรุปอันเหมาะสมอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนพูดคุยกันในกระโจมจนผ่านไปหลายชั่วยามโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เห็นท้องฟ้าด้านนอกใกล้มืดแล้ว ไปลั่วเจิงจึงเอ่ยปากขอตัวกลับ เจ้าจิงซึ่งกำลังสำราญใจเต็มที่ จะยอมปล่อยอีกฝ่ายให้กลับไปง่ายๆได้อย่างไร ออกคำสั่งให้ทหารรับใช้ข้างกายไปเตรียมสุราอาหารทันที เขาต้องการสนทนากับอีกฝ่ายท่ามกลางแสงเทียน ไม่เมาไม่เลิกรา ในที่สุดไปลั่วเจิงก็เข้าใจแล้วว่าอะไรที่เรียกว่าจุดไฟเผาตัวเอง หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว มีชีวิตมาถึงวันนี้ อายุเท่านี้ ในที่สุดเจ้าจิ่งก็รู้ซึ้งถึงความหมายที่แท้จริงของคำพูดที่ว่าเมื่อพบสหายรู้ใจ ดื่มสุราพันจอกยังนับว่าน้อย พูดคุยไม่ถูกคอ กล่าวเพียงครึ่งประโยคยังนับว่ามาก ไม่อาจไม่ยอมรับว่าคนอัปลักษณ์ที่ชื่อเฮ่อเทียนไปผู้นี้ช่างเป็นบุคคลผู้ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง คนผู้นี้ไม่เพียงเชี่ยวชาญปรากฏการณ์ทางดวงดาวเบื้องบน ยังชำนาญพื้นที่เบื้องล่าง กระทั่งความรู้ทั่วไปกับทักษะเล็กน้อยเกี่ยวกับการรบทัพจับศึก ก็ยังวิเคราะห์ได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล ทำให้เขาได้รับประโยชน์มากมาย ครั้นสุราขาวหลี่ฮาวาหนึ่งกาเต็มๆถูกสองคนกรอกลงท้องไป เจ้าจิ่งก็บังเกิดความสนใจในความเป็นมากับชาติตระกูลของเฮ่อเทียนไปอย่างยิ่ง ต่อให้ไปลั่วเจิงละโมบดื่มสุราบนโต๊ะอีกสักหลายจอก นางก็ยังครองสติแจ่มชัดไว้ได้ ไม่ว่าเขาจะถามคำถามที่มีชั้นเชิงเช่นใด นางก็คลี่คลายได้อย่างราบรื่น ตอบคำถามจนทำให้เขาพูดไม่ออก อีกทั้งไม่เปิดเผยฐานะที่แท้จริงของตนเอง กล่าวได้ว่าเจ้าจิ่งเป็นบุคคลอันตรายตามแบบฉบับ หากเผลอไผลเพียงก้าวเดียวก็อาจถูกเขาเล่นงานลับหลังได้
พี่เฮ่อดูอายุยังไม่มาก แต่เหมือนเคยผ่านประสบการณ์ล้มลุกคลุกคลานมามากมาย ไม่ทราบว่าเบื้องหลังใบหน้าของพี่เฮ่อมีเรื่องราวที่ไม่อยากให้ผู้อื่นรับรู้แอบซ่อนอยู่หรือไม่
ความจริง เจ้าจิ่งสงสัยใคร่รู้ว่าใบหน้าอัปลักษณ์ของเฮ่อเทียนไป
มีความเป็นมาอย่างไรตั้งนานแล้ว เพียงแต่ก่อนหน้านี้ทั้งสองยังไม่คุ้นเคยกันนัก การบุ่มบ่ามไปสะกิดแผลเป็นของคนอื่น หาใช่เรื่องเหมาะสม บัดนี้สองคนอยู่ร่วมกันมาเป็นเวลานานแล้ว เขาจึงถามคำถามที่ก่อนหน้านี้ไม่สะดวกจะเอ่ยปากถามออกมาได้อย่างคล่องปาก เขาไม่อาจจินตนาการได้ว่า แท้จริงแล้วคือความเครียดแค้นชิงชังเช่นใด ถึงจับคนดีๆคนหนึ่งมาทำลายรูปโฉมจนมีสภาพน่าตกใจเช่นนี้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ